มานี่มาให้ป้าก่อน
เดี๋ยวคนได้ยิน เกมนี้แหละคนอาจจะคิดว่ายาก
ไม่เอาไม่เอามานี่ให้ป้าดูมา
โอ้ย
มาอาบน้ำเลยนะ
ก็จะต้องเล่นเกมนี้ให้เสร็จก่อน
ผ้าเปียกอยู่แล้วนะอาบเสร็จแล้วแม่ไม่อาบให้ละผ้าเปียกแล้ว
ทำไมมันไม่
แม่มาให้ไอโอยัง
อ้าวถอดเสื้อผ้าไอโอ
เฮ้ยเฮ้ยเอาอะไรมาเนี่ยเฮ้ยหยิบมาจากไหนอ่ะ มาเลย
ทำไมเป็นแบบนี้
ถอดขึ้นลูกแกะข้างล่างแกะข้างล่างแกะเป้าแล้วก็ถอดข้างบน
อ๋อ
ปอว่างหรือเปล่าให้เขาช่วยถอดซิว่าถอดยังไงถอดแกะข้างล่างลูกข้างบน
นั่งก่อนลูกนั่งก่อน
ไม่เอา
นั่งก่อนลูกนั่งก่อนปึ๊บอ่ะยกมือ
ยังไม่อื้อนะวันนี้ยังไม่อื้อนะคะ
ยกมือ อ่า อื้อยังอะลูก
แม่อาบน้ำเสร็จแล้วถึงแกะ
แป๊บเดียวก็ได้เรียกว่า
อื้อยังอะลูก
ยัง ลูกจับลูกเดี๋ยวแม่ถอด
แบบนี้ได้เลย ไม่มีโทษ ไม่มีทองเหรอ
โอ้ยเปียกเย็น
อีกแล้ว
เจ็บขา
มาตั้นมา
เป็น วันนี้ให้แค่ตายก็พอ
ไม่เอานะ ถ้าแนะนำให้ตั้งก่อนเงี้ย มันไม่มีประโยชน์เลยอย่างเงี้ย เอาที่มีประโยชน์ที่คนเขาสนใจดีกว่ามา
ไม่เดินไม่มีทอง
จะได้โพสต์ YouTube แล้วก็อาจจะมีคนมาดูก็ได้นะ
จะได้ จริงเหรอไม่น่าเชื่อ
มาดู
ไม่เชื่อ
นี่มันไม่มีอะไรตั้น ให้ป้าดูเลย
ไม่เชื่อไม่มีใครเชื่อ เออ ตายแน่นะ
อ๋อนี่ไปให้ดูอันนี้ ที่ป้าให้ดูนะ มันเป็น1 ใน 9เกมที่ป้าโหลดไว้ เกี่ยวเกม coding อ่ะ coding อันนี้ถ้าเล่นดีๆเนี่ยนะ
กินน้ำก่อน
ถ้ามีคนสนใจอ่ะ
กินน้ำก่อน
คนสนใจดูอ่ะจะมีประโยชน์มากเลยนะเพราะว่า น่าจะมีคนสนใจดูอะแต่ท่านต้องเล่นให้เก่งๆนะ ต้องเล่นให้คล่องก่อนอ่ะ
อ้าวไม่ได้ตกน้ำหรอก
การใช้โค้ดอ่ะ เราจะสั่งให้อะไรทำอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนี่ Code Spark เขาเรียก Code Spark
อยากดูโค้ชตาปาเขาเป็นยังไง
อันนี้เป็นหมาป่าเราสามารถแต่ต้องเล่นจอใหญ่อ่ะ เนี่ยอันนี้ก็ดี เนี่ยเราสามารถสร้างหมาป่าเองได้แต่ไปยังเล่นไม่เป็นเลยอ่ะ เนี่ยให้หมาป่ามันเดินอะไรเงี้ยอันนี้น่าจะยากหน่อยอ่ะ อันนี้ยาก ไปเล่นไม่เป็นอ่ะแต่ตั้นเล่นไปเล่นมาตั้นจะเป็นก็ได้ แต่ที่ปาจะให้เล่นคืออันนี้ นี่ Code Spark เนี่ยลองฝึกดู
แต่ยังไม่ได้เอาออกเลย
ปาสมัครไว้ให้แล้วอ่ะ Code Spark
ยังยูทูบอยู่
ป้าว่าปาเข้าไปแล้วนะ เดี๋ยว
ทำเอง
โอ้โหไปอีกแล้ว
เองก็ทำเป็น เอ๊ะ ไม่ใช่เพกเอาลืมเลย เอ๊ะ
ตั้ง stop แล้วมาอาบใส่เสื้อกล้ามกับใส่แพมเพิร์สก่อน ทาวัสลีนด้วย ทา ว่าเปลี่ยนที่หาเอง
ทำไมตั้นทำเสียงอีกแล้ว
ฉันไม่อยากเอาเลยอะ
ไปอาบน้ำก่อนลูกไป ไปอาบน้ำเลยอาบน้ำ